พลิกตำนานศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ กึ่งศตวรรษก่อนเป็นมรดกโลก พร้อมวิญญาณแปดผู้พิทักษ์ผืนป่า ใกล้บันไดทางขึ้น มีแผ่นป้ายบอกเล่าความเป็นมาของศาล มีของแก้บนวางเรียงราย สารพัดสัตว์ ทั้งสัตว์ไทย สัตว์ต่างประเทศ แต่ส่วนมากเป็นช้างแกะสลักจากหินทราย มีจำนวนมากมายหลากหลายที่สุด ทั้งช้างดำ ช้างเผือก ช้างเหลือง ช้างแดง ช้างยืน ช้างนั่ง ช้างหมอบ ช้างเล็กช้างใหญ่ ช้างทรงเครื่อง ต่างกันไปมากมาย แต่ช้างทั้งหลายนั้น เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่ง คือเป็นช้างงาครับ แต่ละตัว งางง หรืองอนงาม สุดฝีมือช่างแกะหิน งาหักงาบิ่นก็มี หนังสือกำเนิดอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ รวบรวมโดยธนพลสารนาค พูดถึงการจัดตั้งศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่บางตอนว่า หลังจากจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ นายกรัฐมนตรี เดินทางไปตรวจป่าครั้งที่สอง โดยเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ ในเดือนมกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ เจ้าพ่อผู้คุ้มครองป่าเขาใหญ่ ได้ไปเข้าฝันจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ พลเรือตรีอ่านสุวรรณภานุ นายแพทย์ใหญ่ กรมแพทย์ทหารเรือ ได้นั่งสมาธิตรวจดูเหตุการณ์ต่างๆ แล้วชี้แนะว่า เพื่อให้การจัดตั้งอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ พ้นจากอุปสรรคนานาประการ จะต้องตั้งศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ ถวายแด่องค์ท่านทันที แล้วคำสั่งจากจอมพลสฤษดิ์ก็ถูกถ่ายทอดลงมาตามลำดับ จนถึงนายบุญเรืองสายสอน หัวหน้าเตรียมการจัดตั้ง อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ให้ก่อสร้างศาลเสร็จเรียบร้อย ก่อนวันที่ ยี่สิบหก มกราคม หลังจากได้รับคำสั่งนั้น สิ่งแรกที่หัวหน้าบุญเรืองทำก็คือ ออกหาข้อมูลจากชาวบ้าน เพื่อรู้จักเจ้าพ่อ ซึ่งมีอยู่มากมายในป่าใหญ่แห่งนี้ เจ้าพ่อองค์ไหนเหมาะแก่การสถาปนาให้เป็นเจ้าพ่อเขาใหญ่มากที่สุด เพราะจะยิ่งใหญ่กว่าเจ้าพ่อทั้งปวง หัวหน้าบุญเรือง ควบรถเก่าๆ ตะเวนหาข้อมูลรอบเขาใหญ่ อย่างรวดเร็ว และทุลักทุเล แล้วสรุปได้ว่า เจ้าพ่อปลัดจาง เป็นองค์ประธานบรรดาเจ้าพ่อต่างๆ รอบเขาใหญ่ นายประมวลอุ่นหนัน หัวหน้ากองบำรุงกรมป่าไม้ ซึ่งรับผิดชอบการจัดตั้งอุทยานแห่งชาติในประเทศไทย ได้ขอความร่วมมือ จากกรมศิลปากร แกะสลักแก่นไม้กัลปพฤกษ์ เป็นรูปเจ้าพ่อปลัดจาง เจ้าหน้าที่สำนักนายกรัฐมนตรี นำคณะพราหมณ์จากกรุงเทพ มาทำพิธีอัญเชิญรูปเจ้าพ่อปลัดจางขึ้นตั้งไว้ และอัญเชิญวิญญาณเจ้าพ่อปลัดจาง มาสถิตณศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ปี สองพันห้าร้อยสี่ ตั้งแต่นั้นมา วันที่ ยี่สิบหก มกราคม ของทุกปี จึงมีวิธีไหว้เป็นประเพณี หัวหน้าหรือผู้เคยทำงานเกี่ยวกับเขาใหญ่ คนรักเขาใหญ่ มาร่วมงานกันมากมาย ในพิธีการนี้ ตอนหนึ่งเจ้าหน้าที่ จะกล่าวคำสาบานต่อเจ้าพ่อเขาใหญ่ ใจความสำคัญประมาณว่า จะซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพป่าไม้ ถ้าผิดก็ขอให้มีอันเป็นไป มีหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เป็นผู้กล่าวนำ หลังจากผู้เขียนกลับไปรายงานตัว เพื่อช่วยงานที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อีกครั้ง เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็ไปไหว้เจ้าพ่อตามที่ตั้งใจเอาไว้ วันนั้นเป็นวันจันทร์ ซึ่งตามปกติของเขาใหญ่แล้วออกจะเงียบ แต่ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ในวันจันทร์นั้น ไม่ได้หงอยอย่างที่คิด เพราะมีคนตั้งใจเดินทางมาไหว้เจ้าพ่ออยู่ไม่ขาด จนผมอดแปลกใจไม่ได้ว่า มีคนขึ้นมากขนาดนี้เลยหรือ จึงเรียกเข้าไปหาป้า ที่ดูแลรักษาความสะอาดประจำศาลนั้น แล้วก็ซุ่มซ่ามถามป้าว่า ส่วนมากเขามาทำอะไรกันครับป้า ป้าแกก็ตอบมาบเข้าให้ โดยไม่คิดเลยว่า ก็มาไหว้ ก็จริงของป้าแก เห็นเห็นอยู่ว่า ใครมาถึงก็จุดธูปไหว้ ทำไมถามอะไรไม่ได้เรื่องอย่างนี้ เอาใหม่ ถามว่าคนที่มาเลี้ยง เอามาถวายเจ้าพ่อนี่ เขามาแก้บนกันใช่ไหมครับ ป้าแกก็นิ่งไป ยังไม่ตอบทันที ผมจึงชวนคุยต่อไปอีกว่า ส่วนมากเขาบนอะไรกัน ขอหวยได้หรือไงครับป้า คาดว่าป้าแกคงจะตอบว่าใช่ แต่คำตอบจากป้า ซึ่งคิดไปนิ่งไป พูดแต่สรุปสั้นๆว่า ที่เคยได้ยินคนแก้บนบอกว่า เป็นสอบได้บ่อยกว่าเหตุอื่น ทั้งสอบเข้างาน เข้าเรียนตำรวจ พยาบาล ลองลงมาเป็นขายที่ได้ ตามที่มาขอบนบานให้เจ้าพ่อช่วย นอกจากนั้นก็เป็นขอให้อยู่ดีมีสุข ปลอดภัยจากอันตราย อาจจะมีบ้างที่ขอหวยแล้วถูก เสร็จแล้วผมก็เดินไปด้านข้าง และเยื้องเข้าไปด้านหลังศาล เหมือนกับทุกครั้ง เพื่อไปจุดธูปไหว้อนุสาวรีย์ผู้อุทิศชีวิต เพื่อพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ซึ่งมีรายนามสลักบนแผ่นศิลา ดังนี้ หนึ่ง นายสมนึก เมื่อจรัส พนักงานสายตรวจ พศสองพันห้าร้อยสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสิบสาม สอง นายบุญเริง บุญเสวต เจ้าพนักงานป่าไม้ สอง พศสองห้าสองสาม ถึง สองห้าสองสาม สาม นายเขียวแย้มจอหอ พนักงานพิทักษ์ป่า พศสองห้าหนึ่งสอง ถึง สองห้าสองสาม สี่ นายวิไลศิลป์ สาลิวงศา พนักงานสายตรวจ พศสองห้าสองหนึ่ง ถึง สองห้าสองสาม ห้า นายสุนทร กลางจอหอ พนักงานสายตรวจ พศสองห้าสองห้า ถึง สองห้าสองหก หก นายสำราญพึ่งทอง พนักงานพิทักษ์ป่า พศสองห้าหนึ่งเก้า ถึงสองห้าสองแปด เจ็ด นายสมศักดิ์ศรีใสคำ พนักงานสายตรวจ พศสองห้าสองสาม ถึงสองห้าสี่ศูนย์ แปด นายสมศักดิ์ สมศรีคำ พนักงานสายตรวจ พศสองห้าสามสี่ ถึงสองห้าสี่สอง ผมเคยเอาเรื่องราวอันโหดร้ายที่เกิดแก่ข้าราชการบรรจุใหม่ ผู้มีความสุขอย่างมาก ที่ได้ทำงานอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ คือนายบุญเริงบุญเสวต พร้อมกับทีมงานอีกสองคน คือนายเขียวย้ำจอหอ และนายวิไลศิลป์ สาลิวงศา เมื่อปีสองห้าสองสาม มาเล่าไว้ในหนังสือ ชื่ออาถรรพ์เขาใหญ่ เรื่องของสมศักดิ์ศรีใสคำ และสมศักดิ์สมศรีคำ เล่าไว้ในหนังสือ ชื่อเรื่องเล่าจากเขาใหญ่ สำหรับรายอื่นๆ ยังไม่รู้ข้อมูลรายละเอียด แต่ก็พยายามเสาะหาเรื่องราวมาจารึกไว้ ให้คนสนใจได้รู้ทั่วกัน อนุสาวรีย์นี้ก่อสร้างจากสถูปบรรจุกระดูกของผู้มีรายนามข้างต้น ซึ่งเสียชีวิตเพื่อรักษาเขาใหญ่นี้ไว้ สมควรได้รับเกียรติเคารพสักการะอย่างยิ่ง ในฐานะที่เขาได้ทำงานตามหน้าที่จนถึงแก่ชีวิต อันเป็นผลให้ป่าใกล้เมืองแห่งนี้เหลืออยู่ จนองค์การอนุรักษ์ธรรมชาติระดับนานาชาติ ยกย่องให้เป็นมรดกโลก ทุกครั้งที่ผมไปไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่ ก็จะไม่ลืมไปแสดงความเคารพ และลึกถึง และยกย่องเจ้าหน้าที่ผู้มีรายชื่อทั้งแปดท่านนั้น บางทีเขาอาจไปอยู่และทำการรักษาธรรมชาติ กับท่านเจ้าพ่อประหลัดจางในอีกภพหนึ่งแล้วก็ได้ และหวังว่า ต่อไปการรักษาป่ารักษาธรรมชาติไว้ คงจะไม่ยากอีกต่อไป เจ้าพ่อเขาใหญ่ ก็คงไม่ต้องใช้ลูกน้องเพิ่มอีก